นี่ค่ะ พอเราได้มะม่วงแล้วนะคะ เราก็จะเอาเม็ดออกนะคะ เอาเม็ดออก เราเม็ดออก แล้วก็เราก็หั่นตามชิ้นตามเราชอบ สี่ชิ้นก็ได้ค่ะ แบบนี้แล้วก็แช่น้ำเกลือ แช่น้ำเกลือไว้ประมาณสองคืนนะ เนี่ยค่ะ แช่น้ำเกลือไว้ประมาณสองคืน แล้วเราก็ไปทำมะม่วงแช่อิ่มกันนะคะ เราไปทำมะม่วงแช่อิ่มกัน แล้วก็เอาเม็ดออก แช่ประมาณสองคืนนะคะ ม่วงเบานะคะ ม่วงเบามาจากทางใต้ อืม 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 นี่คือวิธีการทำมะม่วงแช่อิ่ม